เดี๋ยวผมจะติดต่อ
ในห้องนี้มีกล้องวงจรปิดบันทึกทั้งภาพและเสียง ทุกอย่างที่คุณพูดจะถูกใช้เป็นหลักฐาน
ผมขอคุยกับมันได้หรือยังครับพี่ยอน
พี่ให้ยาแก้อักเสบไปแล้ว แต่สอบปากคำเบาๆหน่อยนะท่าน เขาเย็บหลายเข็มอยู่
ทำไมทุกคนคิดว่าผมจะต่อยมันตายคามือผมยังไง ผมสัญญากับผู้การแล้วไงครับว่าผมจะไม่แตะต้องตัวมันแม้แต่นิดเดียว
ก็ดี เพราะทุกคนเห็นหมด
คำถามเดียว แค่คำถามเดียว แล้วผม จะออกไปอย่างสุภาพ
คำถามเดียว งั้นกูก็ให้คำตอบเดียว ไม่รู้ อัมพันธ์ ถ้ามึงจะถามถึงคนชื่ออัมพันธ์ อันนี้กูให้คำตอบมึงไม่ได้เพราะกูไม่รู้แต่ถ้ามึงกำลังจะพูดถึงตาสีอัมพันธ์นี่ไง มึงดูนี่ นี่ตาสีทองเนี่ยมีกูคนเดียวกิจหัวหน้าแก๊งโกไทเกอร์
กูจะบอกให้เอาอุ่นนะเผื่อมึงยังไม่รู้ ไอ้แผนซ้อนแผนส่งของที่ท่าน้ำของพวกมึงกูดักจับได้หมดแล้ว ตอนนี้ทั้งมึงและหัวหน้ามึงไม่มีที่ไป ทางที่ดีมึงบอกกูดีกว่า ว่าไอ้อัมพันธ์คือใคร แล้วกูจะกันไว้ในฐานะพยาน
เออ กูไม่รู้ว่ามึงต้องการอะไรจากกูมึงถามกูคำถามหนึ่งกูก็ตอบมึงแล้ว
มึงหุบปากได้แล้ว มึงก็แค่ตัวหลอกเป็นคอนแทคเลนส์ไปเรื่อยๆ
คอนแทคเลนส์มึงคิดว่ากูใส่คอนแทคเหรอ มึงแหกตาดูตากู หรือมึงยังไม่เห็นมึงดูตากูมึงคิดว่ากูใส่คอนแทคใช่ไหมฮะนี่ไม่ใช่คอนแทคนี่ตากูมึงอยากได้เหรอมึงอยากได้ตานี้มากใช่ไหมเดี๋ยวกูให้มึง มึงแหกตาดูนี่ไงมึงอยากได้มึงเอาไปเลย
ถามว่าอัมพันธ์คือใครไอ้อัมพันธ์คือใคร
ไม่รู้
ไอ้ฮันคือใครมึงบอกกูมาอัมพันธ์คือใครไอ้ฮันปวดปวด ปวดปวดปล่อยกูปล่อยกูมึงออกไปรอข้างนอกเลยทัน